ทองศรีหนูมีเพื่อนที่ประทับใจอยู่ประทับใจอยู่หนึ่งคน อยากให้ทุกๆคนได้รู้จักค่ะ เขาชื่อว่าเด็กชายกสิริเส้งไห้ ชื่อเล่นชื่อว่าเกมค่ะ หนูชอบเขาเพราะว่าเขาเรียนเก่งมากค่ะ เล่นวอลเลย์บอลเก่ง เขาเป็นคนที่วิ่งเร็วมาก เป็นคนที่นิสัยดี อารมณ์ดี เป็นคนที่ตลก จริงจัง และยังเป็นคนที่ตั้งใจในงานที่ได้รับมอบหมาย เขาเป็นคนที่เล่นกีตาร์เก่ง เกมเป็นหัวหน้าวงดุริยางค์ของโรงเรียน เขาเกิดวันพุธที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขาเป็นคนที่ชอบสีฟ้า สีส้ม ความสามารถพิเศษของเขาคือ เล่นกีตาร์ ตีกลอง เล่นวอลเลย์บอล แต่งเพลง และวิ่งค่ะ เกมเป็นคนดีมาก กิจกรรมที่เคยทำร่วมกัน ร้องเพลง เล่นดนตรี คุณโครงงานต่างๆ โต้วาที และสุดท้าย เขาเป็นคนที่มีน้ำใจ มีความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนที่เพื่อนๆในโรงเรียนชื่นชอบ ในนิสัยของเขาและความสามารถ เขาเป็นคนที่จริงจังต่องาน เขาชอบเล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟัง หนูอยากบอกทุกคนว่าเกมเป็นคนที่ดีมาก และยังเป็นคนที่คุณครูและเพื่อนๆที่โรงเรียนชอบค่ะ ขอบคุณค่ะ